สวัสดีค่ะพบกับพวกเราห้องงานมหากร
สวัสดีค่ะ โฮงานมหาก ร
กับช่วง Regency
รีเจนซี่
เป็นไงล่ะแม่ อี พี ที่แล้วนั่งเต็มจนโซฟาไม่พอ
ตอนนี้คืออะไรมานั่งเพิ่มได้ไหม ได้ไหมเหงา
เอาจริงปะตอนนี้ก็คือถ้ามึงนั่งกับกูคนละฟากแล้วกูตดอ่ะมึงยังได้ยินเลย
นั่งสี่คนก็ได้ยิน ไม่เห็นต้องเป็นสองคนเลย
เอา หรอนั่งสี่คนได้ยินหรอ
เออ ได้ยินดังกว่าเดิมด้วย
แล้วที่กูตดที่ผ่านมามึงก็
ได้กลิ่น
อ๋อโอเค
เออไม่ได้ได้ยินแต่ได้กลิ่น
ถ้างั้นสบายใจกลับมาว่าเรากำลังมา react อะไรคะอันนี้
อันนี้นะคะเป็นเอ่อซีรีส์ Magic of Zero ตอน Zero Photography ซึ่งเรา react ไปสอง
อ่า
part แล้ว
สอง part แล้วก็คือซีรีส์ย่อยของมิวเลิฟ
ใช่ ถูกต้อง
หรือทาอิง
อ่าพาอิงใช
ใช่ไหมเอ
่ใช่
อ
ซึ่งไอ้สอง part นั้นนะเราก็เดาโมโซตัวเหลวเลย
มันตัวเล็กแล้วก็มีคนบอกว่าพี่สาวอย่าเดาอะไรเยอะมันไม่มีอะไร
อย่าคิดเยอะอย่าคิดเยอะแต่ขออนุญาตเลยว่าไม่เดาไม่ได้
ไม่ได้จริงๆเพราะว่าเรามัน
ไม่ได้เป็นอรรถรส
มันความคิดมันฟุ้งซ่านเอางี้
ใช่ ถูกต้อง
ไม่เป็นไรก็ซีรีส์จะออกมาเป็นยังไงก็ไม่เป็นไรขอเดาขำๆขอขำๆไม่ต้องซื้อพอร์ตเพราะว่าทุกครั้งที่เราเดามันไม่เคยถูกอยู่แล้ว
ขำๆไม่ต้องซื้อพอดพวกฉันก็ได้ ไม่เคยถูกทุกครั้งที่เดาคือตั้งต้นไว้ว่าไม่ถูกอยู่แล้ว
อืม อยู่แล้ว
อยู่แล้ว
เหมือนซื้อหวย
อืมว่ารู้ว่าไม่รู้ว่าไม่ถูก
รู้รู้มีเลขไหน รู้ไม่ถูกแต่ขอซื้ออืมจบ
แต่ก็จะซื้อทำไมอยากช่วยรัฐบาล
อยู่ๆคลิปนี้ก็เป็น ซี เอส อาร์ ขึ้นมากูงงมากอยู่ๆเป็นการแบบเออ ซี เอส อาร์ ช่วยประเทศช่วยรัฐบาลงง
ขับเคลื่อนประเทศไทยดิเฮ้ยเออ
โอเคโอเคโอเค ว่าไม่ได้อะก็ทบทวนความจำแม่ อีพี
ค่ะ
ที่แล้วก็คือเขาได้เกิดการตุ๊บแล้วก็ย้อนอดีตกันกลับไป
เป็นการว่าโดนรถมอไซค์ชนเอ้ยไม่ใช่รถจักรยานชนตึงปังล้มตึงมาย้อนอดีตกลับไปเลยจ้า
แล้วจักรยาน หัวปึ้ งเออ เออแล้วเราก็ไม่รู้ว่าพอย้อนอดีตกลับไปแล้วมันจะเกิดความโกลาหลอะไรขึ้นบนโลกนี้อีก
ประเด็นที่อยากรู้คือย้อนไปทำไม
เออย้อนไปทำอะไร
เพราะว่าตอนแรกอะไอ้ part แรกอะมันไม่ได้มีการปูว่าเขาเกิดปัญหาอะไรกันไงมัน
มันไม่มีอะไรเลยมันไม่มีเรื่องเออ
มันไม่ได้มี conflict ของเรื่องว่าแบบว่าเออทำไมเขาถึงจะต้องแบบว่าย้อนกลับไปแก้ไขหรืออะไรคืออยากรู้ว่าย้อนกลับไปทำไมก่อน
อืม ทำไมเอ่ยอืม
เพราะว่ามันมีปัญหาเดียวที่มีอะคือน้องไม่ชอบถ่ายรูป
น้องไม่อยากถ่ายรูป
น้องไม่อยากถ่ายรูปแต่ว่าคุณแฟนพี่พาปะคะ
อ่าใช่ค่ะ
พี่พาก็คืออยากจะส่งประกวด
อ่า
เพราะว่าตอนนั้นนะไม่ได้ส่งตอนนี้อยากจะส่งละ
อืม แต่น้องก็ไม่ได้ถึงขั้นขัดขวางว่าแบบฉันไม่ไปถ่ายก็ไม่ใช่เออ
ไม่ ก็ก็คือไปถ่ายด้วยแต่ว่าขอ condition เดียวคือถ่ายสวยสวยได้ไหม
ถ่ายสวยๆซึ่งสวยอยู่แล้ว
สวยอยู่แล้วแต่น้องมีความไม่มั่นใจหรือมีปมอะไรในใจบางอย่างซึ่งเราก็ไม่ทราบว่าจุดนั้นคืออะไร
อ่าก็อาจจะได้รู้ใน อี พี นี้หรือเปล่า
ถูกต้อง
อ่ะไปดูกันดีกว่าค่ะคุณแม่
ไปดูเลยค่ะ
ค่ะ
อันนี้คือย้อนอดีตเนาะ
ย้อนอดีตละ น้องชินหรือยังกับอดีตน้องอะ
นั่นน่ะสิ
โอเคพา ต้องทำยังไงก็ได้ให้พี่เขาถ่ายรูปเรา เพื่อที่พี่เขาจะได้ชอบเราจากตรงนั้น
อื
อ๋อทำให้พี่ชอบ
มอ่า
อุ้ยแมวน่ารักจังเลย
ก็คืออุ้มแมวมาเลย อุ้มแมวมาเลย
ทำไมหนูน่ารักแบบนี้เนี่ย ใครๆก็อยากจะถ่ายรูปหนูใช่ไหมคะ
ว้าวลีดสุดๆยังไงยังไง
เดินตกไหมแม่
แบบนี้ต้องคนขอถ่ายรูปเยอะแน่ๆเลย
ทำอะไรอะคะ
อ้าว พี่อิงนี่เองนึกว่าใคร พาก็ เออเดินไปแถวๆนี้แล้วก็บังเอิญเจอน้องแมวแล้วก็บังเอิญเจอพี่อิงด้วย
อืม
อ่า
บังเอิญจริง
พี่ไม่ค่อยซื้อเท่าไหร่เลยเอาไงดี
เออ
เอ้ย เออนี่พี่อิง กำลังถ่ายรูปส่งประกวดอยู่เหรอคะ
อืม ใช่แต่นี่พี่ยังนึกไม่ออกเลยว่าจะถ่ายอะไรดีนี่ก็เดินมาลองโรงเรียนแล้ว
อ๋องั้น เออ ถ่ายรูปพากับแมวไหม น่ารักดีนะ เดี๋ยวพาถ่ายให้ฟรีเลย
อืม
เนาะไม่คิดค่าตัวเลย
ไม่เป็นไรดีกว่าคือพี่ชอบถ่ายวิวอะ
อ้าว
ไว้ไว้คุยกันนะ
อ้าวคุณพระ
ไม่ซื้อสุดๆเออ
ไม่ไม่ใช่เส้นเรื่องเดิมแล้วเลยนะถ้าอย่างนั้นอะ
แสดงว่าพี่ไม่ได้ตกหลุมรักน้อง
เฮ้ยทำไมพี่เขาไม่ยอมถ่ายรูปเราเนี่ยฟังหน่อย
อืม
ทำไมไม่ยอมถ่ายรูปอ่ะ แบบนี้ประวัติศาสตร์ก็เปลี่ยนดี เราต้อง
ประวัติศาสตร์
ประวัติศาสตร์หรืออะ
ซื้อใช่ไหม โอเคค่ะ ตื้อเท่านั้นที่ครองโลก
นี่ซื้อกล้องมาใหม่ รูปรักเลยนะรู้ไหม อยากลองปะ
ไม่วะ
เล่น
โอ้
ไม่โอเค
อุ้ยนึกถึงสมัยเรียนอ่ะเราจะชอบเอาตัวเองไปเดินอยู่หน้าห้องเออ
ก็จริง ให้เขาเห็นไงเออ
อยู่หน้าห้องคนที่เราชอบอะไรอย่างงี้
อยู่แล้ว
มึงว่ามึงว่าพี่เขาจะรักปะกูว่าพี่เขากลัว
กูว่า จริงกูก็คิดแบบนั้น
เอานะหนึ่งสองสาม
อันนี้คือไม่มองก็เรียกด้วยนะ
ใช่
ว้าว
โอ้โห เออ
อืมไปเลยดีกว่า
ดีกว่าเนาะ เฮ้ยตอนเที่ยงกินอะไรกันดีอ่ะ
อ๋อ
โทษนะรู้จักเหรอ
เห็นว่าวันนี้มีแบบว่าข้าวผัดกะเพรา แล้วก็
ก็คือหนีเลย
ไข่ดาวด้วย
ใครเราด้วย
เออเอาไง
อ้าวพี่อิงถ่ายหนูไหม
ถ่ายไหมถ่ายหน่อย
ถ่ายหนูไหม
ไม่ถ่าย
เป็นกูจะถ่ายให้จบๆอ่ะ
จริง
พี่อิง
แต่พี่เริ่มกลัวแล้วแหละ
เออ
อุ้ยวาดรูปสวยเนาะเราอ่ะ
เออ ชอบความพยายามของน้องมาก
ตือเท่านั้นที่จะครองโลกน้องว่า
จริง
อะไรนะ เหมือนกันเลยเนี่ย
งงดิเป็นใครก็งงกูยังงงเลย
สักนิดแหละเออต้องงงบ้างแหละ
เฮ้ย
มึงไปไหนมาวะวันนี้กูสาวก็พิมมาถ่ายเล่นด้วย
มึง กูขอถามอะไรหน่อยดิ ถ้าเกิดว่ามึงอ่ะพยายามตื้อคนคนหนึ่งมากๆแต่ว่าตื้อเท่าไหร่เขาก็ไม่ยอมสนใจมึงอ่ะมึงทำไงวะ
อืมลองชวนคุยเรื่องที่เขาสนใจไหม ตื้ออย่างเดียวแม่งไม่พอหรอกมึง
อืมก็จริง
เรื่องที่เขาสนใจเหรอ
อืม เขาสนใจเรื่องอะไรอ่ะ
กล้องไงลูก
มึงก็เยอะมึง
เฮ้ยค่ะ ไอ้มึงมันแพงนะเว้ย มึง
พี่อิง
พี่บอกแล้วไงพี่ถ่ายแต่วิวอะ
ไม่ใช่พาไม่ได้จะให้พี่อิงถ่ายพาแต่ว่าพาอยากให้พี่อิงสอน
หืม
อืม
นี่พาเล่นกล้องฟิล์มด้วยเหรอ
ใช่พาเพิ่งหัดอ่ะ ก็เลยอยากให้พี่อิงสอนถ่ายไม่ค่อยเป็น
อ๋อ
เฮ้ยไม่กดไม่ได้เหรอ กล้องพังแล้วเหรอ
นี่พาเริ่มขึ้นฟิล์มหรือเปล่าอะตรงเนี้ย
อ่ะยอมคุยละ
เออ
มือซ้ายประคองอย่างนี้นะแล้วก็ตาส่งที่รูส่วนนิ้วอ่ะก็หมุนโฟกัสแบบนี้ เห็นปะนี่ อ่ะลองถ่ายดู
อืม แล้ว ถ่ายยังไงให้สวยแบบพี่อิงถ่าย
สวยอะไรพี่ก็ถ่ายมั่วไปเรื่อยอ่ะ
มันก็ต้องมีเทคนิคอะไรบ้างอ่ะพี่อิงถ่ายสวยจะตาย
อืม ไม่มีอ่ะ เออแต่ล่าสุดเพื่อนพี่มันให้พี่ถ่ายรูปให้ใช่ไหมมันเอาของไว้ตรงหน้ากล้องอย่างนี้ให้ดูเหมือนของใหญ่ๆส่วนมันก็ไปยืนแบบไกลๆตรงนู้นให้ดูตัวจิ๋วๆ
อืม
เออ
แบบนั้นก็เจ๋งดีอ่ะ
ใช่ไหม
ใช่
แต่ส่วนใหญ่อะ พี่ก็ถ่ายตามความรู้สึกตัวเองถ้าจังหวะนั้นพี่ชอบภาพตรงหน้าพี่ก็จะถ่ายทอดออกมาให้ตรงกับความรู้สึกของพี่มากที่สุด
อืม
อืม
แต่น้องพยายามยัดเยียดอยู่ไง
อืมพี่ไม่ได้อยากถ่ายเองไง
อืม
อย่าบอกว่าถ่าย
เดี๋ยว
นี่เป็นไง
นี่ พาจะถ่ายพี่เหรอ
หรือว่าเขาไม่อยากเขาไม่ชอบถ่ายรูปวะ
ก็พาทำตามที่พี่อิงสอนไง
อืม ชอบเป็นคนถ่ายมากกว่า
ให้ถ่ายตามความรู้สึกพารู้สึกว่าพี่อิงสอนถ่ายรูปแล้วแบบเท่ดีพาก็เลยถ่ายเก็บเอาไว้
เออ
อืม
อืม
เนี่ย
ดูไม่สบายใจดูอึดอัดอ่ะเออ
เออดูมีอะไรอ่ะ
เอ่อ ก็ตามนั้นแหละงั้น เดี๋ยวพี่ไปก่อนนะ
โอ้ยพิง เดี๋ยวดิ พาถ่ายพิงแล้วอ่ะพิงถ่ายพาบ้างได้ไหม
อืม
สรุปก็
เหมือนยื่นหมูยื่นแมวปะ
เออ
ไป
อืม
แล้วทำไมพี่ไม่อยากถ่ายรูปน้อง
นะ
นั่น
วะ
รูปเดียวนะคะ
น่ะดิ คือถ้าไม่ feel ก็ไม่ถ่ายอย่างงี้หรอ
นั่นน่ะสิ
รูปเดียวเอง
อ่า
ถ่ายเอ้ยปาดโถ
เอ้า
เอ่อ โทษทีนะพาพอดีว่าพี่ต้องรีบไปแล้วอะไว้เจอกันนะ
พิง
มึงหรือถ้าพอยอมถ่ายปุ๊บก็จะกลับไปที่เดิมปะ
ไป
โอ
เกือบจะได้อยู่แล้วเชี้ยว
ปะ
สงสัย
ส้ม ไอ้ส้ม
ว่า
มึง
โอ๊ย
อ่ะ
อด
สงสารมาก
แล้วมึงไปไหนมาเนี่ยกูเดินตามหามึงทั่วเลย มึงกูขอถามมึงข้อสุดท้าย
อืม
ถ้าแบบว่าตื้อก็แล้วชวนเขาคุยก็แล้วแต่เขาไม่สนใจกูเลยอะทำยังไงดีวะ
โหยมันยากเลยอ่ะ อืม จับขังอยู่ด้วยกันเลยดีไหมเหมือนจำเลยรักอ่ะ
โอ้โห
โอ้ว้าว hardcore มาก
โอ้โห
ฉลาดไหมมึงทำไมกูคิดไม่ได้อะ ถ้ากูทำสำเร็จถ้าเกิดมึงกลับจากอเมริกากูสัญญาเลยว่าจะเลี้ยงชาบูแล้วก็เลี้ยงไอติมมึงด้วย
กลับจากอเมริกาแล้วหนึ่ง
อ้าวมึงแล้วมึงจะไปไหนอีกอ่ะ แล้วมึงพูดอะไรแปลกๆวะ
เขายังไม่รู้เลยว่าเขาต้องไปอเมริกานะตอนนั้นอะ
เออนั่นน่ะดิ
อ่ะขังจริง
โอ้ย
นี่พามา พาพี่มาที่นี่ทำไมอ่ะ
คือ พาไม่รู้หรอกนะว่าพี่อิงจะเชื่อพาหรือเปล่าอ่ะ พาย้อนเวลามาจากอนาคตอะ
โอ้โห ทอละ
ไม่ซื้อแบบสด
อืม
คือจริงๆแล้วอะวันเนี้ย พี่อิงต้องถ่ายรูปพา แต่ว่าพี่อิงไม่ยอมถ่ายรูปพา แล้วมันก็เลยจะทำให้ อนาคตของเราเปลี่ยนนะพี่อิง พาไม่อยากให้อนาคตของเราเปลี่ยนอะ พี่อิงถ่ายรูปพาได้ไหม
โอ้ยน้องจะลองแล้วว่า
ๆอื ม ก็ไม่ถ่ายอีกเหรอแค่ถ่ายรูปเอง
ทำไมอ่ะ
พา
นะ
นั่นน่ะดิ
ยังอยากให้พี่อิงอยู่ในอนาคตของพาอยู่อะ
ขอถ่ายรูปเดียวได้ไหมอ่ะ
พี่ก็ไม่เข้าใจปะ
นะพี่อิง
อืม
พาขอแค่รูปเดียวเท่านั้น
ถ่ายให้น้องเตอร์
เอาสิ เดี๋ยวพี่ถ่ายให้นะ
โอ้
งั้นเดี๋ยวพาถอยไปนะ
ย เราจะได้ภาพที่น้องร้องไห้เนี่ยนะ
โอ้
เอานะ สาม สอง หนึ่ง
เขาไม่ได้ถ่ายด้วยความรักอะ
พี่อิงชื่อพาใช่ไหมอ่ะ
ใช่
พาไม่ได้โกหกจริงๆนะ พี่ไม่เชื่อ
เอ้า
พี่ไม่รู้หรอกนะว่าพากำลังเล่นอะไรอยู่ แต่ถ้ามันทำให้พาสบายใจ พี่ก็ยอมถ่ายให้แล้วนะ แต่ว่าหลังจากเนี้ย อย่ามากวนพี่
โอ้โห
หุย
แต่ว่าพี่ขอ
คุณพระ
ถึงขั้นอย่ามากวน
เป็นการตัดรำคาญแหละเหมือนแบบถ่ายให้จบๆจะได้ไม่ยุ่งกับกูแหละ
เออ น้องไม่ได้ไปไหนละกูดูทรงน้องได้อยู่เนี่ยแหละ
อืมจริง จริง เอ้ย
จบแล้ว
จบแล้ว part สาม
เป็นไง มันอย่างงี้เลย
คือ คือกูว่ามันเหมือนแบบพอเราคือเราพอแบบเหมือนยังไงอะพยายามทำให้มันเกิดขึ้นอะมันจะไม่ธรรมชาติไง
เออ เออจริงจริงจริง
เข้าใจปะคือตอนนั้นมันเกิดด้วยความธรรมชาติน้องนั่งอยู่แล้วพี่ก็ feel ว่าแบบอุ๊ยภาพนี้สวยจังเลยพี่ก็เข้ามาถ่ายเองโดยที่น้องไม่ได้พยายามให้มันเกิดขึ้นอะ
อืมอืมอืม
แต่น้องเหมือนน้องมันรู้อนาคตไง
อืม
มันก็รู้ว่าแบบอุ๊ยเนี่ยถ้าเราเจอกันวันนี้นะเราจะต้องทำอย่างนี้นะหนึ่งสองสามสี่อย่างเงี้ยเหมือนพยายาม
อ่า
run เหตุการณ์ให้มันเหมือนเดิมอะไรอย่างเงี้ยเพราะว่ากลัวพี่ไม่อยู่ในอนาคตของตัวเองแล้ว
อืมอืมอืม แต่ตอนน้องร้องอ่ะก็ปวดใจเหมือนกันนะ
กูว่าน้อง feel สิ้นหวังอะ
ใช
คือเหมือน่ทำทุกอย่างแล้วเอาตัวเองไปอยู่ใกล้ๆให้พี่เห็นขอให้ถ่ายก็แล้วก็ไม่ถ่าย
อืมล็อกประตูนู่นนี่นั่น
ก็เลยแบบสิ้นหวังแล้วอะกูบอกตรงๆเลยแล้วกันกูมาจากอนาคตค่ะเชื่อกูไหมเอ่ย
อืม แต่โทษนะพูดอย่างเงี้ยร้อยคนก็ไม่มีใครเชื่อนะ
ไม่มีใครเชื่อ
ใครจะมาเชื่อ
มันเกินมันเกินจริงไปนิดนึงไงไม่นิดอะเยอะเลย
เออถ้ากูบอกมึง กูมาจากอนาคต
จบไปนั่งเล่นน้ำลายตรงนู้นอย่างเงี้ย
ไหนละ
เออก็ไม่มีใครเชื่อไง
มึงกูมาจากอดีต
มาจากอดีตอีกเหรอเอาไงดีอะ
กูเห็นกูเห็นสมัยมึงเป็นก้อนเนื้อ
มา ก็เนื้อ
ก้อน ถ้าย้อนไปกว่านั้นกูเห็นสมัยมึงล่องลอยยังไม่ยังไม่ทันได้เกิดเป็นตัวเป็นตน
ว้าว
ภพที่แล้วเราไปเล่นอยู่ในอ่างทองแดงด้วยกัน
กระทะหรือเปล่า
ออกกระชะกระทะก็
เออ น่าจะเป็นกระทะ
ก็กูเป็น feel อ่างไงแบบ
อ๋ออุ่น
อุ่นๆตาตาตามตาอย่างนี้เลย
ๆก็คือนอนไงก็ไม่ร้อนสักทีอ๋อ
อยู่แล้วอันนี้คือสิ่งที่กูระลึกได้
อืม
ไปไงมึงเชื่อกูยัง
เชื่อแล้วเชื่อแล้วดูมีเขาโครง
เห็นนะ
อ่า
ช่วงแต่ชาติที่แล้วยันชาตินี้
อ่า สัตว์นานไปไหม
เป็นบ้า
เป็นบ้าอะกะ
เนี่ยเห็นไหมใครจะเชื่อ
ก็พอพูดไปเรื่อยอย่างนี้ด้วย
ไม่ใช่ต่อให้น้องพูดความจริงเมื่อกี้ก็ไม่มีใครเชื่อ
ก็ใช่ก็ไม่มีใครเชื่อขนาดจับล็อกห้องแล้วแล้วก็พูดคือสิ้นหวังสุดๆแล้วอะคือแบบ
เออ อืม
กูพยายามด้วยตัวคนเดียวคือมันไม่ได้ไง
ไม่ได้ละ
อีกฝั่งหนึ่งต้องตอบรับมาด้วยซึ่งแค่ถ่ายรูปสักใบหนึ่งเนี่ยยากจัง
อืม เนี่ยเราเอาจริงนะพี่อ่ะไม่ได้เต็มใจจะถ่ายด้วย
ไม่ตัดรำคาญอย่างที่บอกแบบว่าอ่ะโอเคโอเคจะได้จบอยากให้กูถ่ายนักใช่ไหมอะไรอย่างเงี้ยโอ
แต่เรามาค่าโอ้ ก็มาสิเงี้ย้
โอ้ยแล้วตอนแรกกูนึกว่าแบบเขาจะยอมเขาจะยอมถ่ายพอยอมถ่ายปุ๊บแล้วแบบมันจะเกิดเอฟเฟกต์อะไรเกิดขึ้นว่าแบบว่าน้อง warp กลับไปที่ปัจจุบันหรืออะไรอย่างเงี้ยสรุปกูว่าถ้าจะย้อน
เออ
warp กลับไปได้คือพี่ต้องเต็มใจจริงๆที่จะถ่ายอะไรเงี้ยเป็น่ภาพใบแรกที่พี่
ต้องรู้สึกเออ ใช
feel ว่าแบบอุ้ยน้องสวยจังเลย
ใช่
ฉันว่าน้องต้องเลิกพยายามก่อน
เออ
ให้มันเกิดตามธรรมชาติ
ยาก
เออแต่ก็ยากจริง
ไม่ละคือแบบคือมันดูมีอะไรไปหมดอ่ะมึงทำไมพี่ถึงไม่อยากให้น้องถ่ายรูปตัวเองแล้วทำไมพี่ถึงไม่อยากถ่ายรูปน้องด้วยเหตุผลอะไร
อืม อืม
คือจริงๆมีคนบอกว่าถ่ายรูปให้หน่อยสิแค่เนี้ยเรากดแชร์ให้ได้นะ
อืมก็ใช่
ต่อให้เราจะไม่ได้แบบอยากถ่ายหรืออะไรมันแค่แชร์เดียวอ่ะ
ก็จริงแล้วเขาก็อ้างว่าพี่ถ่ายแต่วิว
เออ ก็ไม่ใช่หรือว่าพี่ชอบน้องอยู่แล้วแล้วก็แบบเขินๆไม่อยากถ่ายรูปคนที่ชอบปะ
ไม่รู้ว่ะ
เนี่ยคือมันแบบ ยากไปหมดว่าคือมันเหมือนมันมีอะไรอ่ะ
มันเดาทางมันเดาทางยังไม่ถูกอ่ะอืม
ใช่ แต่ว่า part หน้าจบแล้วนะ
พระน่าจบแล้วเหรอ
มีอยู่สี่ พี มีอยู่สี่
เฮ้ย
part
คุณพระจบยังไงอ่ะ
กูยังเดาอะไรไม่ได้เลยแล้วเพิ่งจะมาทะเลาะกัน
กูยังเดาอะไรไม่ได้เลยอ่ะ
part นี้ด้วยประเด็นอ่ะ
ใช่
อ่ะก็ในเมื่อเดาไม่ได้อย่างเงี้ยก็เดาเลย
ก็เข้าทางเลยว่า
ก็เข้าทางเลยให้ อะไรนะปรุงแต่งปั้นเรื่องกันเข้าไปเลยว่ามันจะเกิดอะไรขึ้นใน part สุดท้ายคะคุณแม่
part สุดท้ายนะคะคุณแม่ว่าเดี๋ยวแบบว่า อันเนี้ยคิดไปอีกขั้นหนึ่งเลยนะเอาฟิล์มไปล้าง
อืม อืม
แล้วพอเห็นภาพพอเห็นภาพเราก็รู้สึกว่า
ที่น้องร้องไห้
เออที่เราร้องไห้แบบเฮ้ยฉันแบบทำไมฉันทำตัวยากกับน้องขนาดนี้อะไรอย่างเงี้ยแล้วก็อาจจะแบบว่าเป็น feel กำลังไปขอโทษอะไรอย่างงี้ใช่ปะเสร็จปุ๊บก็คือเห็นน้องอะกำลังอยู่ใน moment นั้นอะ moment ที่เขาถ่ายกันตอนแรกอะเข้าใจปะแล้วเขาก็ feel ขึ้นมาว่าแบบว่า
อื มอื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 ม
เฮ้ยมันแบบเป็น moment ที่ใช่อะแล้วก็แชะถ่ายเท่านั้นแหละ warp กลับไปที่อนาคตค่ะ
อื ม ก็จริง
แล้วก็นั่นแหละ เริ่มใหม่
แล้วแม่ว่าทำไมพี่ถึงไม่อยากให้ตัวเองโดนถ่ายรูป
อาจจะเป็นคนที่แบบว่าชอบถ่ายคนอื่นมากกว่าหรือเปล่า
อืมไม่ได้ไม่ได้มีอะไรลึกซึ้ง
ไม่เออมันอาจจะไม่ได้มีอะไรเยอะแยะมากมายแต่ก็แค่รู้สึกว่าชอบถ่ายทอดมากกว่า
อืม อ่
อะไรแบบนี้อืม
อ่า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  get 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 เออ
อ่ะลูกสาวล่ะ
ฉันก็คิดว่าสุดท้ายแล้วอ่ะน้องอ่ะก็คงจะตัดใจแหละประมาณว่า
อืม
กูกลับไม่ได้กูก็ไม่กลับก็ได้กูแค่จะต้องใช้ชีวิตอยู่ที่นี่ด้วยตัวคนเดียวของกูให้ได้
เออ อืมไม่ต้องมีเขาในอนาคตแล้วสินะอะไรอย่างเงี้ย
เอออนาคตอืมก็คือเป็น feel ว่าน้องอะยอมรับได้หมดแล้วเพราะว่า
เออ
ถ่ายรูปก็ถ่ายไปแล้วพยายามเอาตัวเองก็ไปทำแล้วเออ
ไปร้องไห้ก็แล้วพี่ก็ยังไม่ซื้อ
แล้วพี่คือเป็น feel แบบรำคาญแล้วว่าว่าอย่าแบบมากวนอีกนะเออ
อย่ามากวนวิเจ็บนะมึงเอาดีปะ
จริงเป็น feel อย่ามายุ่งแต่เป็นคำสุภาพอะ
โอ้
เออแล้วกูว่าน้องอะก็คือตัดใจเลยบอกว่าอ่ะกูไม่กลับก็ได้วะงั้นกูก็ใช้ชีวิตอยู่อย่างนี้กู happy กับเพื่อนกูแล้วมันก็จะย้อนไปตอน part หนึ่งแล้วก็เหมือนที่มึงบอกแหละเขาก็จะมาเจอใน
อืม
moment ที่มันควรจะเจอใน moment ที่ไม่ต้องแบบยัดเยียดตัวเองอะ
อืม ไม่ต้องพยายาม
เออไม่ต้องพยายามแล้วก็พอแชะเท่านั้นแหละก็กลับมาเลยแต่คิดว่า
ใช่
เขาคิดว่ายังไงคิดว่าการที่พี่กลัวไม่อยากถ่ายอะกูว่าพี่อาจจะมีปมอะไรบางอย่าง
อืม
อาจจะแบบว่าเคยถ่ายรูปกับคนที่ชอบ
อืม
ไหมแล้วก็แบบโดนเหยียดหยามน้ำใจ
อืม อืม
อะไรอย่างเงี้ยไม่รู้ว่ามันว่ามันจะมีถึงขนาดนั้นไหมไงเออเราเราก็เดาไปเรื่อยเนาะแล้วมันเหลือ
ไม่รู้ไงเออ เออ
part สุดท้ายแล้วด้วยอีกสิบกว่านาทีอ่ะ
ใช่ก็ก็ไม่รู้ว่าจะจบอย่างไรเอาว่าเราเดาเป็นเส้นประมาณนี้
อืม ว่าเป็นประมาณนี้เพราะว่าก็เขาก็บอกแล้วว่าพี่อย่าเดาเยอะ
ค่ะ เออ
มันไม่มีอะไร
ก็ก็เลยพยายามคิดเรียบๆแหละคราวนี้อืม
พยเอาพยายามคิดเรียบๆมันจะโลดโผนกันมากก็ไม่ได้ไง
เอาจริงตั้งแต่ part ที่มีการแบบว่าย้อนเวลากลับมาเราก็ตกใจนะเราไม่คิดว่าเส้นเรื่องมันจะเป็นแบบแฟนตาซีเบอร์นี้อะไรอย่างนี้
เออ มันจะมาแบบนี้เออ แต่ว่าก็อย่าลืมว่าเขาว่าจะเล่นกับคำว่า zero ด้วยนะแม่
ใช่เป็น set zero หรือเปล่าเริ่มเริ่มแบบเหมือนนับหนึ่งใหม่อะไรอย่างเงี้ยเริ่มจากศูนย์อะไรอย่างเงี้ย
อืมเริ่มใหม่ เออ เออหรือว่าแบบ zero photograph ก็คือไม่มีรูปเลย
ก็คือไม่มีรูปใดอีกเลย
ไม่มีรูปใดอีกเลยไม่จำเป็นจะต้องมีรูปเลย
อืม ไม่มีรูปใดอีกเลยที่ถ่ายคนเดียวหรือเปล่า
ว้าย ไม่แน่
ไม่ แล้วแล้วเหมือนกูทำอะไรผิดเลยไว้
ว้าย
ไว้
ว้ายเป็น feel ตกใจไงว้าย
อ่ะเราก็ไม่แน่เราก็ไม่แน่ใจไงถูกปะเออ
ไม่แน่ ไม่แน่ใจอยู่แล้วอืมไม่แน่ใจอยู่แล้วอะ
อยู่แล้วด้วยอืมโอเคไม่เคยแน่ใจอยู่แล้วจริง
นั่นก็นั่นแหละค่ะไม่รู้ว่าอะไรมันจะเกิดขึ้นเนาะก็เดากันไปต่างๆนานา
ๆประมาณนี้
อืมประมาณนี้แต่เริ่มเริ่มเห็นเคมีคู่นี้แล้วนะเอาดีๆปะ
ได้ประมาณนี้ จริงจริง
คือช่วงที่เขาหวานๆกันช่วงแรกๆอ่ะเรายอมรับเลยว่าอ่ะเราอาจจะยังไม่ได้แบบเขาเรียกอะไรยังไม่ได้อินมาก
ยังไม่ซึมซับตัวละครได้มากพอ
ยังไม่ซึมซับเออแต่พอมาแบบอุ้ยเห็นน้องร้องไห้เห็นพี่แบบก็รู้สึกเออมัน
พี่ก็เย็นชาเนอะส่วนน้องก็เป็นไอ้เต้าตัวเล็กร้องไห้พยายามแบบว่าเข้าใจฉันหน่อยสิฉันมานี่ฉันก็งงนะว่าฉันมาทำไมแล้วฉันต้องมานั่งพยายามอ่ยู่คนเดียวให้แบบเราได้อยู่ด้วยกันในอนาคตอีกอ่ะเธอช่วยช่วยฉันหน่อยได้ไหมอย่างเงี้ย
ใช่ อ๋อ ใช อื ม อืม
แต่พี่ไม่ซื้อไง
พี่ไม่ซื้อคือพี่พี่เหมือนไม่ได้รู้สึกอะไรกับน้องตั้งแต่แรกอ่ะ
ใช่แววตามันดูไม่มีความรู้สึกอะคือถ้าสมมติแบบว่าเราแบบกะสมมติเป็นคนที่แอบชอบอะไรอย่างเงี้ยใช่ไหมแล้วอะสมมติเขาอายเขาแบบมียังไม่อยากถ่ายยังไม่กล้าสบตาอะไรอย่างเงี้ย
อ๋อ อ๋ออ๋ออ๋อ อ๋อ เราก็จะเขินเขินอืม
มันต้องมีแบบ ติ่งความเขินความอะไรอยู่บ้างให้เรารู้สึกว่าเฮ้ยพี่เขาชอบนะแต่เขาแค่แบบเขินอะ
อืมอืม
ที่จะอยู่ใกล้น้องอะไรอย่างเงี้ย
หรือว่าเขาแค่เป็นคนจริงจังหรือเปล่าเวลาที่แบบเป็นงานเป็นการเขาก็จะแบบต้องอารมณ์ศิลป์
ก็ไม่แน่ อืม เขาอาจเออแบบเวลาเป็น moment ถ่ายรูปของเขาอย่างเงี้ยก็ไม่อยากให้ใครมากวนเงี้ยแต่น้องคือเป็น
เออ
feel ว่าสมมติพี่กำลังถ่ายถ่ายน้องก็จะมาแบบ
อ๋อ
อ๋อแอพยายามยัดเยียดตัวเองเข้าไปพี่ก็รู้สึกไม่ค่อยดีว่าแบบเออแบบรู้สึกเข้าหาไม่ถูกต้องอ่ะเพราะว่าตอนนั้นที่พี่ถ่ายเป็นรูปแรกเนี่ยก็คือน้องไม่ได้พยายามที่จะเข้าหาพี่ไง
อ๋อ เออ เขาก็ไม่ชอบละ อืม อืมอืม
น้องนั่งของน้องอยู่แต่พี่เข้าไปถ่ายน้องเองเนี่ยโอ้
อืม ก็นั่นแหละถ้าไม่ได้รางวัลรูปถ่ายก็ได้รางวัลแฟนดีเด่น
เพราะว่าแฟนที่ถ่ายรูปได้ดีคือรับได้รับอันประเสริฐไปแล้วนะ
ใช่ใช่แฟนที่รู้มุมเราก็คือนั่นคือนั่นคือลาภค่ะ
อืม แฟนที่พยายามถ่ายรูปเราได้สวยที่สุด
ใช่
โดยที่ไม่บ่นสักคำไม่มี
ใช่โอ้หายาก เอาเอางี้นะหายาก
ไม่มี
แล้วแนะนำนะวันหลังเดี๋ยวนี้กูเริ่มให้เนี่ยนะถ่ายเป็นวิดีโอ
อ่าแล้วเดี๋ยวกูแคปเอง
ดูกูแคปเองเพราะว่ากูไม่รู้หรอกว่ามึงอ่ะจะแบบมุมไหน
จะ snap ตอนไหนเราก็ไหลไปเลย
แต่คนไม่ถ่ายรูปไม่ได้ก็คือถ่ายรูปไม่ได้จริงๆนะมึงกูก็ไม่เข้าใจเนาะ
ไม่ได้ ก็ก็จริงเพราะว่าแบบมุมเมิมอะไรอย่างเงี้ย
เออใช่บางทีมึงขยับมุมกล้องนิดเดียวอ่ะป๊าให้กูเดียวกูสวยแล้วแต่มึงไม่ทำ
จริง แต่ไม่ทำไงไม่ขยับเดี๋ยวสวยไง
อืม
หลบความสวยให้ได้มากที่สุดคอนเซปต์
แล้วบางแล้วบางทีอะแก้ปัญหาเลยนะมึงแบบว่ามึงไปยืนดิเดี๋ยวกูตั้งกล้องให้อย่างเงี้ยกูตั้งเสร็จปุ๊บมึงเดินมามึงเดินมาเอามุมนี้เอามุมนี้เอานิ่งๆนะ
อ่า จำนะจำ
มึงจับนิ่งๆนะ
จำ
กูไปยืนปุ๊บป๊าเอาไม่เหมือน
อ่า สบายใจ ไม่จำ
ไม่แล้วบางบางทีการตั้งแบบเนี้ยคือมุมเขากับมุมเรามันไม่เท่ากันไงบางทีเขาสูงกว่าเราสูงกว่าอะไรก็
อืมอืม ก็ใช่ ก็ใช่ก็ใช่อีกฉะนั้นก็ต้องเกิดการฝึกฝีมือกันบ่อยๆซึ่งฝึกไหมไม่
ไม่เหมือนกันอีก อืมไม่ไม่อยู่แล้ว
คอนเซปต์คือหลบความสวย
หลบความสวยอยู่แล้วแล้วก็จะต้องมีการบ่นเกิดขึ้นอืม
ถูกต้อง ใช่ ไม่ไม่บ่นไม่ดีขึ้นเลยอะไรอย่างเงี้ย
อุ้ยว่าว่าแล้วอยากอยากได้แฟนเหมือนเหมือนใครนะดาราคนไหนนะที่เขาบอกว่าแฟนเขาว่าถ่ายรูปไม่สวย
พิมพ์ประภา
พิมพ์ประภา
พิมพ์ประภาน้องพิมพ์
ที่ที่บอกว่าพี่ถ่ายรูปไม่สวยแต่ได้ทุกมุมปะ
เออ
ปะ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 
ก็คือตอนคือตอนแรกอะถ่ายไม่สวยใช่ไหมเขาก็มาบ่นลงโซเชียลคราวนี้แฟนเขาก็ฝึกปรือฝีมือมาเรื่อยๆจนตอนนี้ก็คือโอ้
อืม อ่า
โอ้งานศิลป์
สวยเออ
งานศิลป์เลยก็คือทำบุญด้วยอะไร
ทำบุญด้วยนะแล้วมีอีกคนแม่ที่เขาบอกว่าแฟนเขาถ่ายรูปไม่ค่อยสวยเขาก็เลยจ้างช่างภาพในแต่ละเมืองอะใครนะเขาชื่ออะไรนะ
ใคร ใครคุณมาก
เอาเอางี้เดี๋ยวเราหาแล้วเดี๋ยวเราขึ้นให้ตรงนี้ค่ะปัง
เออ ใคร
เออมีคนหนึ่งฉันจำได้ฉันจำเนื้อข่าวได้เขาบอกว่าแฟนเขาอะไม่ถนัดถ่ายรูปแฟนเขาก็เลยเวลาไปเที่ยวในเมืองไหนอะเขาเลยจ้าง
ใช่ ใช่
ตากล้องเลยให้จบ
ใช่ใช่ใช่อุ้ยนึกไม่ออก
เออนึกไม่ออกแต่เอาจริงถ้าถ้าได้แฟนแบบเนี้ยนอกจากแฟนประเสริฐแล้วแฟนต้องรวยด้วยนะ
ต้องรวยด้วยใช่ก็คือเป็นการใช้เงินแก้ปัญหา
ใช่คือตากล้องจะไปกับเราทุกๆที่นะ
อืม ทุกที
แต่เป็นการแก้ปัญหาที่ถูก เพราะว่าคุณก็จะไม่โดนแฟนด่าแล้ว
ใช่
คุณก็จะได้เที่ยวด้วยพักพร้อมแฟน
ถูกต้อง
เกตการก้าวค่ะคุณแม่เราไปสืบมาแล้ว เกตการก้าว
ก็คือแฟนถ่ายรูปได้เรื่องเลยชีก็คือว่าเป็นการจ้างช่างภาพไปด้วยเลยก็คือไปเที่ยวด้วยเลยอ่ะก็คือพกเข้ากระเป๋าไปด้วย
อืม แต่ตอบโจทย์
ตอบโจทย์นะ
อันนี้ตอบโจทย์มาก
แต่ต้องมีเงินก่อน
อ่าต้องมีเงินก่อน
ถึงจะตอบโจทย์นี้ได้อืมใช่ไม่
อ่าจบทางงานจบไม่เกิดขึ้นในชีวิตกูแน่นอน
ไม่อย่างนั้นเราเอารูปไปต้มกินไม่ได้ไงเข้าใจปะเออเข้าใจปะเออ
อยู่แล้ว อยู่แล้ว อ่ะพี่อิง กูคิดว่าพี่อิงอ่ะน่าจะเป็นอีกหนึ่งคนที่ตอบโจทย์เรื่องการถ่ายรูป ถ้าใครได้เป็นแฟน
ใช่ก็จริงก็จริง
เออ ก็โอ้โหพาเธอก็วาสนาดีนะเอาดีๆ
ก็จริงก็จริงเพราะว่าตอนไอช่วงต้นต้น อี พี อ่ะเขาก็เหมือนแบบแฟนเขาก็น้องพาก็คอมเมนต์เนี่ยว่าแบบว่าโอ๊ยอันนี้ไม่โอเคเลยอ่ะทำไมไม่บอกว่าอันนี้นายไม่สวยพี่เขาก็แบบพยายามแบบโอ๊ยโอเคโอเค
อืม อืม ลบให้นะ
เออเออเดี๋ยวพี่จัดการให้นะเดี๋ยวพี่จัดการให้อะไรอย่างเงี้ย
อื ม ก็น่ารักถือว่าน่ารักเลยก็เอาเป็นว่าเดี๋ยวเราต้องรอดู
อื ม ใช่
อี พี ต่อไปละกันแม่ว่ามันจะเกิด่อะไรขึ้นเนาะซึ่งมันเป็น
ใช ถูกต้อง
อี พี สุดท้ายแล้ว เป็น part สุดท้าย
ถูก ไปรอลุ้นกันเอาผ่านนั้นแล้วกัน
อืมไม่แน่นะ เราถ่าย part สุดท้ายจบอะยี่สิบสามองศาอาจจะ on เราก็ได้เออ
อาจจะ on แล้วก็ได้ก็ดีจะได้ต่อกันไปเลยเนาะ
เออ ใครที่รอยี่สิบสามองศาเหมือนเราบ้างซะบ้างซะ
สติ เสียสติลิ้นเปีย
พี่อะ
ลิ้นเปีย
ขอโทษ ยี่สิบสามจุดห้า อ่ะ ใครรอ ยี่สิบสามจุดห้า เหมือนเราบ้างจ๋าคอมเมนต์คอมใจได้เลยว่าเฮ้ยพี่สาวรอเหมือนกัน รอเหมือนกัน เพราะว่าเอาจริงมันต้องออกมันนอกตั้งแต่ปีที่แล้วเออ
เออ มันนานเออมันนานแล้วเหมือนกันเราก็เฝ้ารออยู่นะตั้งแต่ต้นปีอ่ะ
แม้แต่ทีทรง teaser ก็ยังไม่ได้ดู
จริง
แต่ได้ข่าวจากวงใน
ใกล้แล้ว
ที่เป็นอาหาร
ใกล้ ไปนั่งนู่นเลยไปนั่งมุมห้อง
ไม่ได้ข่าวจากวงใน
เดี๋ยวกูปิดคลิปคนเดียวเลยไปนั่งมุมห้องเลย
ได้ข่าวจากวงในมาเขาบอกว่าใกล้แล้วแล้วก็สมมง
ใกล้แล้ว งานดี
งานดีสมมง พวกเธอคาดหวังอะไรไว้ มันเกินกว่าที่พวกเธอคาดหวังเขาว่างี้
เขาว่างาน
เออ ซึ่งก็ไม่รู้จริงแท้แน่นอนขนาดไหนก็ไปดูแล้วกันรอดูพร้อมพวกเรา
อืมโปรดใช้วิจารณญาณในการฟังเราด้วยเออ
อืม ฟังเราด้วยเพราะเราบางทีก็โมไปเรื่อย
ก็ก็ใช่ก็
แล้วแม่นี่แม่จำได้ไหมตอนนั้นที่เรา react pilot ยี่สิบสามองศาที่เราบอกว่าเขาเปลี่ยนคู่รองอ่ะ
อืมอืม
ตอนแรกคู่รองอ่ะเป็นโฟร์กับเจมีไนน์หลานยายแจนไง
อ๋อ
เออ แล้วเขาก็มีเปลี่ยนตัวละครซึ่งใน pilot อ่ะ ยังเป็นโฟร์กับเจมีไนน์อยู่
อ่ะ
แล้วเราก็บอกว่าเฮ้ยเราไม่รู้ว่าเขาเปลี่ยนคู่รองเป็นใคร
อ่า
ตอนนี้เป็นรู้แล้วเป็นคู่หญิงหญิงเหมือนกัน
อ๋อเป็นหญิงหญิงเหมือนกันก็คือ่คู่หลักก็หญิงหญิงคู่รองก็หญิงหญิ
ใช ใช่ ก็คือเป็นแบบว่าซีรีส์
ง
girl love อย่างแท้จริง
แททูเลย
อย่างแท้ true เลย
ดีมาก
เออ ก็ก็เลิศอยู่ ก็จะได้วัดกันไปเลยว่านี่มันยุคของ girl love จ้า
จริงแล้วปีนี้ฉ่ำมงมากตามเรียกยังไงให้ไหวก่อน
อืม จริง เออน่าดิ เอางี้ใครรอเรื่องไหน คอมเมนต์บอกหน่อยหรืออยากให้ react เรื่องไหนเป็นพิเศษ
ใช่
girl love ปีนี้เพราะมันฉ่ำมาก คอมเมนต์หน่อย พวกเราจะได้จด list ไว้
จัดคิวให้พวกฉันหน่อย
เออจากคิวฉันหน่อยจ้ะ
เออ
เออประมาณนี้ ส่วนอี
ค่ะ
พี หน้า part หน้าเดี๋ยวเจอกันตอนจบใครรู้อยู่แล้วก็อย่า spoil แรงเออ
แน่นอนจ้ะ เหยียบไว้ เหยียบไว้ก่อนเอาว่าฟังพวกเราก็ เอาขำๆใช่เพราะว่าน่าจะดูกันไปเยอะแล้วเนาะอืม
เอาข่าวไม่คิดมาก เออเรามันมาช้าไงอื่
ใช
ม
อ่ะค่ะสำหรับใครที่ชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe กดกระดิ่งติ๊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 งให้พวกเราด้วยนะจ๊ะจะได้ไม่พลาดทุกการรับชมคอนเทนต์ของเราแบบ real time เลยนะจ๊ะโพสต์ปุ๊บคลิกเข้ามาดูปั๊บๆเลยอย่างงี้ไงเออเออเออ
อื
hardcore มากๆสำหรับวันนี้ลาไปแล้วบ๊ายบาย
ม